ยากชิบหาย เล่นยังไงก็ตายแล้วตายอีก เพราะถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่เกม Soulborn แต่มันก็คือเกม Souls Like ที่ยากไม่ต่างกับเกม Souls ของจริง ซึ่งสำหรับนิยามของคำว่า Souls Like ในตอนนี้ เกมนั้นก็คงจะเป็นเกมไหนไปไม่ได้นอกจากเกมนี้ครับ Lies of P เกมแอคชั่นแนว Souls Like ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Bloodborn แต่ว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมที่ดีไหม และที่สำคัญมันจะสนุกแค่ไหน ในวันนี้เราจะมารับชมไปด้วยกัน แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับหากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop หากคุณกำลังตามหาคอมพิวเตอร์ดีๆสักเครื่องเอาไว้เล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า Lies of P ที่ผมเพิ่งไปลองเล่นมา ผมจะรู้สึกยังไงกับมันบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ เนื้อเรื่องของ Lies of P จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองที่ชื่อว่าคลาด เมืองเล็กๆที่กำลังก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดในเรื่องเทคโนโลยี โดยเฉพาะในเรื่องของหุ่นเชิดในรูปแบบหุ่นจักรกล ซึ่งหุ่นเหล่านี้ก็ได้ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้แทนแรงงานหรือแม้แต่ใช้ในกิจวัตรประจำวันทั่วไป แต่แล้วเหตุร้ายก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆเหล่าหุ่นเชิดในเมืองก็ได้ทำการก่อเหตุจลาจล ไล่ทำร้ายทุกสิ่งมีชีวิตจนทำให้เมืองคลาดต้องกลายเป็นเมืองที่ล่มสลายภายในระยะเวลาอันสั้น มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มนุษย์และเหล่าหุ่นเชิดเหล่านี้ไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้อีกต่อไป เราคือหุ่นเชิดนามว่าพีนอคคิโอ หุ่นเชิดที่ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงขอร้องความช่วยเหลือของใครบางคน เสียงนั้นได้ขอร้องเป็นข้อความสั้นๆ บอกให้พีนอคคิโอตามหามิสเตอร์เกตเพสโตให้พบ เพราะมิสเตอร์เกตเพสโตเป็นคนเดียวที่รู้วิธีหยุดการจลาจลจากหุ่นเชิดเหล่านี้ ซึ่งนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Lies of P นั่นเอง สำหรับเรื่องราวของเกมนี้ก่อนอื่นผมแนะนำให้คุณลืมเรื่องนิทานพีนอคคิโอที่คุณเคยดูไปก่อนเลย เพราะว่ามันแทบจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยสักนิด ดังนั้นเรื่องราวแบบเทพนิยายอันสดใสในวัยเด็ก อันนั้นคือลืมภาพจำมันไปซะ เพราะว่านี่คือพีนอคคิโอในโลกที่สุดแสนจะ dark ตัวละครของเราไม่ต้องระวังการโกหกเพราะกลัวจมูกจะยาว แต่ว่าเราต้องโกหกเพราะเพียงแค่ว่าต้องซ่อนตัวตนจากการเป็นหุ่นเชิด ซึ่งแน่นอนว่าคำโกหกพวกนี้ตลอดทั้งเกม มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของฉากจบแบบที่เราจะไม่รู้ตัว แต่ถ้าเกิดจะถามว่าเนื้อเรื่องในเกมนี้มันสนุกไหม ผมว่ามันก็ไม่เลวเลย อย่างเช่นปมที่ว่าทำไมจู่ๆหุ่นจักรกลพวกนี้ทำไมอยู่ๆมันถึงมีจิตสำนึกขึ้นมาได้ มันก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ซึ่งแน่นอนครับว่าอะไรพวกนี้เขามีคำอธิบายในเรื่องราวพวกนี้แบบเต็มที่ รวมไปถึงว่าทำไมตัวละครของเราอย่างพีนอคคิโอถึงได้มีความสามารถที่ตายและฟื้น ทุกอย่างจะถูกอธิบายเอาไว้ในตัวเกมแบบค่อนข้างตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องไปตามหาอ่านนอกรอบ เพียงแต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องของเกมนี้มันอาจจะไม่ถูกใจคนที่ชอบอ่านนัก เพราะว่าวิธีการเล่าเรื่องของเกมนี้เขาจะเลือกใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบเกม Souls นั่นคืออยากรู้อะไรก็ให้ไปถาม อาจจะมีบางอย่างมีเรื่องราวใน cutscene รวมไปถึงอาจจะมีเอกสารเป็นเบาะแสให้ตามอ่าน แต่ว่ายังไงข้อมูลโดยรวมที่เราจะสามารถเอามาตีความเป็นเรื่องราวได้ ส่วนมากแล้วมันก็จะเกิดขึ้นจากการถามไถ่เหล่า เอ็น พี ซี ที่เราจะเจอเท่านั้น ดังนั้นใครที่ชอบการเล่าเรื่องสไตล์เกม Souls อันเนี้ยถูกใจแน่นอนครับ เพราะว่าการตีความหรือว่ารวบรวมข้อมูลจากเบาะแสที่เราได้ด้วยตัวเอง มันก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งที่ทำให้เนื้อเรื่องกับ gameplay มันไม่ต้องตีกัน ถ้าเกิดสนใจก็ไปเสพ ถ้าเกิดไม่สนใจก็ไม่เป็นไร ซึ่งก็โชคดีอย่างหนึ่งที่เกมนี้เรื่องราวมันไม่ซับซ้อน อยากรู้อะไรก็ไปถาม เขาก็บอกเรามาแบบตรงๆ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบอ่านแล้วอยากจะรู้เรื่องราวจากการกระทำใน cutscene เพียงอย่างเดียวเท่านั้น อันนี้ก็ต้องเสียใจด้วยครับ เพราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ cutscene มันจะเป็นแค่ฉากเท่ๆอลังการที่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เราเข้าใจอะไรได้เลย ดังนั้นหากอยากเข้าใจอะไรเพิ่มเติมก็ต้องอ่านครับ อาจจะน่าเบื่อไปหน่อย แต่ผมว่ามันก็คล้ายกับการอ่านนิทานดี ก็ถือว่าเป็นการเอานิทานสมัยก่อนมาตีความใหม่ ใส่ความ dark ใส่ความเป็นแฟนตาซีเพิ่มเข้าไป จากนิทานที่มีเรื่องราวเป็นหุ่นไม้โกหกจมูกจะยาวขึ้น กลายมาเป็นเรื่องราวของหุ่นเชิดจักรกลที่ต้องผจญภัยไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อหาความจริง จนสุดท้ายแล้วมันก็ได้กลายมาเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องสนุกใช้ได้เลยเกมหนึ่ง ผมว่าโอเคเลย ถ้าเกิดเล่นไหวก็ไปลองเล่นกัน เนื้อเรื่องมันสนุกใช้ได้เลย มาดูกันต่อที่การนำเสนอ แน่นอนครับว่าแว็บแรกที่ทุกคนเห็นเกมนี้ ทุกคนน่าจะต้องคิดเหมือนกันแน่นอนว่าเกมเนี้ยมันคล้าย Bloodborn ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในรูปแบบของเมืองยุคศิลปะที่กำลังเฟื่องฟู แต่ถูกเอามาผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีการเล่นแร่แปรธาตุที่ทันสมัย ส่วนนอกตัวเมืองมันก็เป็นแค่เมืองโทรมๆที่พังทลายด้วยอะไรบางอย่าง เนี่ยคือดูยังไงก็ Bloodborne ชัดๆเลย ยิ่งเขาให้อารมณ์สยองกลิ่นอายแบบเลิฟคราฟผสมเข้ามาด้วยแล้ว ยังไงมันก็อดคิดไม่ได้จริงๆ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกับ Bloodborne แบบชัดเจนนั่นคือตัวละคร นี่คือตัวละครที่จะมีบทบาทจริงๆ ไม่ใช่แค่ตัวอวตารทำให้บทบาทท่าทางมันดูมีมิติและก็มีอิสระกว่าตัวอวตารทั่วไป แต่ว่าน่าเสียดายไปหน่อยที่ตัวละครตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้มาจากการถูกสร้าง แต่ในแง่ของการสื่ออารมณ์มันก็แห้งแข็งไร้มิติสิ้นดี คือถ้าเกิดจะบอกว่าอ๋อก็เพราะว่ามันเป็นหุ่นกระบอกไงล่ะ มันเลยต้องแข็งๆ โอเค มันก็ฟังขึ้น แต่อุตส่าห์ทำเกมเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครสมมติทั้งที อย่างน้อยๆก็ให้มันมีฉากเท่ๆบ้างก็ได้ ไม่เห็นต้องไร้ตัวตนจนไม่น่าจดจำขนาดนี้เลย เพราะงั้นใครที่ดีใจแบบเย่ตัวเกมมีตัวละครให้เล่นแบบจริงจังแล้วก็น่าจะผิดหวัง เพราะยังไงผมก็รู้สึกว่าบทบาทสำคัญมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ และก็อีกอย่างที่มันไม่เหมือน Bloodborne เอาซะเลย นั่นคือในเกมนี้มันให้กลิ่นอายแบบแสนจะญี่ปุ่นญี่ปุ่น เพราะว่าในโรงแรมที่เหมือนกับเป็น safe zone เราจะได้เจอกับทั้งโซเฟีย เอ็น พี ซี สาวสวยที่คอย up level ให้เรา แล้วก็เออชินี่ช่างทำอาวุธสาวแว่นจากเกาหลีที่สุดแสนจะน่ารัก ที่ผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อน้องอ่านแบบนี้จริงไหม รู้แค่ว่าถ้าเกิดนี่เป็นเกมสไตล์ตะวันตก เราจะไม่มีทางได้เจอกับตัวละครหน้าตาแบบนี้แน่นอน ซึ่งผมว่ามันก็ดีนะ เป็นตัวละครที่ฮิวใจเราใช้ได้เลย และเรื่องต่อมาที่เกมนี้นำเสนอมาได้แปลกใหม่นั่นคือเหล่าหุ่นเชิดซึ่งแน่นอนว่าตามเนื้อเรื่องพวกมันคือหุ่นที่ก่อจลาจลดังนั้นพวกมันก็คือศัตรูที่เราต้องกำจัดโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าหุ่นพวกเนี้ยมันถูกออกแบบมาได้ดีจนน่าเหลือเชื่อในทีแรกผมได้ยินคอนเซปต์มาว่าศัตรูหลักของเกมเนี่ยมันจะเป็นหุ่นเชิดจักรกลผมก็ตีความไปว่าอ๋อคงจะเป็นแนวหุ่นยนต์ เอ ไอ อะไรประมาณนั้นแต่พอมาเล่นจริงมันไม่ใช่มันคือหุ่นนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นหุ่นกระบอกที่ไม่ได้ไฮเทคอะไรขนาดนั้นพวกมันคือหุ่นกระบอกที่ดูตกยุคและธรรมดามากแต่กลับกันในความธรรมดาของมันมันคือความสยองสยองจนสามารถเอาไปทำเกมสยองขวัญได้เลยเพราะด้วยกลไกและหน้าตาของมันมันจะเป็นแค่กลไกของหุ่นกระบอกง่ายๆการเคลื่อนไหวมันก็เลยดูติดขัดแต่ดันมีเอกลักษณ์ในแบบของมันบวกกับหน้าตาที่ไร้อารมณ์แต่เต็มไปด้วยความแสยะยิ้มมันก็เลยตอกย้ำความสยองเข้าไปแบบไม่รู้ตัวยิ่งถ้าเกิดเจอมันแบบขาดครึ่งตัวนะโอ้โหหุ่นมีอาใน Resident Evil Village คือชิดซ้ายไปเลยถ้าเกิดจะบอกว่านี่คือ Souls-like ที่ดูสยองที่สุดก็ไม่ผิดและนอกจากศัตรูที่เป็นหุ่นเชิดพวกนี้แล้วเราก็จะได้เจอกับมนุษย์หรือว่าสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่เป็นสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์เพราะเหตุผลบางอย่างไอตัวพวกนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้น่ากลัวเท่ากับหุ่นเชิดแต่มันก็มีความร้ายกาจในแบบของสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์และศัตรูประเภทสุดท้ายนั่นคือพวกที่เรียกตัวเองว่า Stalker ไอพวกนี้คือกลุ่มคนใส่หน้ากากสัตว์ติดอาวุธที่จะคอยไล่ล่าหุ่นเชิดที่ยังคงหลงเหลือปัญหาคือเราเองก็เป็นหุ่นเชิดเหมือนกันไงดังนั้นไอ้พวกนี้ก็เลยเป็นศัตรูอีกรูปแบบหนึ่งที่น่ากลัวสรุปแล้วก็คือเกมเนี้ยอะไรก็เป็นศัตรูกับเราทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นกระบอกสุดสยองสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์สุดโหดแล้วก็พวก Stalker ที่คลั่งแบบไม่สนใจเฮ่อะไรทั้งนั้นดังนั้นเกมนี้จึงไม่มีคำว่าปลอดภัยบวกกับบรรยากาศมืดๆหลอนๆชวนกดดันทั้งเกมจนบางทีผมก็แอบคิดอะว่าถ้าเกิดเกมนี้ไม่ใช่ Souls-like แต่ว่าเป็น action horror หรือว่า Survival Horror มันคงจะเจ๋งน่าดูโดยรวมแล้วคือถึงแม้ว่านี่จะเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Bloodborn แต่เขาก็มีความเป็นเอกลักษณ์ในแบบตัวเองค่อนข้างสูงถึงแม้ว่าฉากหรือว่าการต่อสู้กับ Stalker จะคล้ายกับ Bloodborn อยู่บ้างแต่รสชาติในการต่อสู้นั้นผมบอกเลยว่ามันอาจจะแตกต่างกันแบบชัดเจนก็ถือว่าเป็น Souls-like อีกเกมหนึ่งเลยที่นำเสนออะไรหลายๆอย่างออกมาได้ดีและเป็นเอกลักษณ์เพียงแต่ว่าไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่านี่มันคือ Souls-like ที่ทำออกมาได้ยากที่สุดคือแบบใครที่คิดว่าโอ้ยฉันเล่นเกม Souls มาหมดทุกเกมแล้วมาเหอะสบายผมว่าตรรกะนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้เสมอไปคือระบบเกมเขานำเสนอมาแบบ Souls-like ก็จริงแต่การที่คุณจะเล่นเกมนี้ให้ผ่านอันนี้มันก็มีอะไรหลายอย่างที่ผู้เล่นนั้นต้องปรับตัวโดยเฉพาะกับบอสมันเล่นเปลี่ยนทัศนคติที่ผมมีต่อบอสไปเลยเพราะอย่างในเกม Souls เขาจะมีแบบถ้าเกิดไม่มีบอสสองร่างก็มีสอง phase ใช่ไหมแต่กับเกมนี้บอสตัวไหนที่มันมีสองร่างร่างหนึ่งมันก็จะมีสอง phase เท่ากับว่าตอนที่สู้จริงเราก็จะเจอทั้งหมดสี่ phase โอ้ยกูจะบ้าคือผมไม่ได้บอกนะว่าทักษะจากเกม Souls มันจะช่วยคุณไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันแล้วคุณอาจจะเอามาใช้ได้สักประมาณ ห้าสิบ ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออันนี้คุณจะต้องเรียนรู้ในเรื่องจังหวะกับวิธีการเล่นใหม่เกือบหมด มันก็เลยกลายเป็นว่าเกมนี้ถูกนำเสนอมาให้แบบยากถึงยากมาก ไม่รู้ว่าที่ผู้พัฒนาบอกว่าอ่าเกมเนี้ยเราตั้งใจทำให้มันง่ายกว่าเกม Souls เกมอื่น ตอนแรกก็เชื่อนะ แต่พอเล่นจริงคือไม่ใช่ละ คือก็จริงที่บางอย่างมันสะดวกขึ้น แต่ในส่วนของการต่อสู้มันไม่ใช่อะไรที่มันง่ายเลย คือเปลี่ยนชื่อเกมดูไหม จาก Lies of P กลายเป็น Lies of Dev ก็พี่แก่เล่นโกหกคัมเบอร์ขนาดนี้นะ มาดูกันต่อที่ gameplay สำหรับ gameplay ของเกมนี้ก็แน่นอนว่าหลักๆมันคือเกมที่มี base มาจากเกมแอคชั่น เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นมันก็เลยจะพึ่งฝีมือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจากการบิวตัวละครกับการเลือกใช้ไอเทม รวมไปถึงการสำรวจเพื่อให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้น เพียงแต่เกมเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่อะไรแบบนั้นตลอดทั้งเกม อย่างในช่วงแรกสิ่งที่เราทำได้มันจะเป็น basic แค่เพียงไม่กี่อย่าง ก็มีแค่ตีหนักตีเบาแล้วก็กลิ้งหลบคล้ายกับเกม Souls ทั่วไปเพียงแต่การกลิ้งหลบในเกมนี้ อัตรา iframe และระยะการหลบมันจะค่อนข้างสั้น แถมถ้าเกิดอยากจะเล่นสายหลบแบบคล่องตัวที่สุด คุณจะต้องมีน้ำหนักตัวละครที่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งค่านี้บอกตามตรงเลยว่าต่อให้คุณถอดทุกอย่างเหลือแค่อาวุธชิ้นเดียว มันก็เป็นไปไม่ได้ คืออย่างน้อยๆอ่ะคุณจะต้องไปฟาร์มแล้วก็อัพค่าน้ำหนักเลยประมาณหนึ่งนั่นแหละครับ คุณถึงจะสามารถถืออาวุธเบาๆสักชิ้น แล้วก็สามารถเล่นแบบหลบได้คล่องที่สุดเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นที่ดีที่สุดที่เกมนี้เขาแนะนำจริงๆ นั่นคือการเล่นแบบบล็อกหรือว่าตั้งการ์ด ด้วยเหตุผลหนึ่งที่เกมเนี้ยมันง่ายกว่าเกม Souls เกมอื่น คือมอนในเกมนี้มันตีไม่ค่อยแรง มันเลยทำให้การตั้งการ์ดนั้น มันจะทำให้พลังชีวิตของเราลดน้อยลงแบบเห็นได้ชัด แถมในตอนที่เราตั้งการ์ดเอาไว้ เลือดของเราที่เสียไป มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเทา ในจังหวะนั้นหากเราโจมตีสวนเข้าไป พลังชีวิตในส่วนที่เสียไปนั้นก็จะสามารถฟื้นคืนกลับมาได้ คล้ายกับ Bloodborn นี่แหละครับ ที่เป็นการตีเพื่อดูดเลือดคืน แค่เกมนี้เอามาดัดแปลงให้กลายเป็นการดูดเลือดคืนจากการการ์ดเอาเป็นว่าถ้าเกิด stamina ไม่หมดแล้วก็ไม่ได้มีพลังชีวิตเหลือน้อยเกินไป การตั้งการ์ดก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากกว่าการหลบในช่วงแรกแน่นอน และนอกจากนั้นแล้วการ์ดของเราก็จะมีประสิทธิภาพสูงสุดหากเราการ์ดได้แบบ Perfect Guard คือใครที่ Perfect Guard ได้คล่องเนี่ยบอกเลยครับว่าเกมเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเป็นกอง เพราะอย่างแรกการกด Perfect Guard ติดเราจะไม่เสียทั้ง stamina แล้วก็พลังชีวิต อย่างที่สอง หากศัตรูมันเป็นพวกลูกกระจอกหรือว่าพวก Stalker หากกด Perfect Guard ติดไปแบบเรื่อยๆ อาวุธของพวกมันก็จะพัง ทำให้พวกมันตีเบาลงจนเราแทบไม่รู้สึกเจ็บ ซึ่งในส่วนเนี้ยแม้แต่เราเองก็เป็น หากเรา Perfect Guard ไม่ติดบ่อยๆ อาวุธเราเองก็พังได้เหมือนกันนะ เพราะงั้นอย่าปล่อยให้เกจอาวุธมันลดจนหมดล่ะคอยสังเกตแล้วก็ซ่อมมันบ้าง ซึ่งเกมก็ใจดีมากพอที่จะอนุญาตให้เราซ่อมดาบด้วยตัวเอง และอย่างที่ สาม มันจะเป็นการเร่งทำให้ศัตรูกลายเป็นเลือดหลอดขาวได้ไวขึ้น เป็นการเปิดโอกาสให้เราใช้การโจมตีแบบหนักเพื่อให้พวกมันล้ม ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้จะรวมไปถึงบอสทุกชนิด และอย่างที่ สี่ Perfect Guard มันจะสามารถกันการโจมตีได้ทุกชนิด รวมไปถึงการโจมตีอย่างหนักหน่วง แบบการโจมตีแบบตัวแดงที่การ์ดธรรมดากันไม่ได้ก็ตาม นี่แหละครับความสามารถของ Perfect Guard หากกดคล่องกดติดบ่อย มันก็แทบจะไม่ต่างอะไรเลยกับคำว่าอมตะ เพียงแต่ในการปฏิบัติจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะจังหวะในการทำ Perfect Guard มันสั้นมาก สั้นแบบคุณจะต้องเป๊ะจริงๆเลย แล้วศัตรูแต่ละตัวการโจมตีมันโคตรกวนตีนเลย มันจะชอบง้างแบบง้างห่านอะไรก็ไม่รู้นานชิบหาย เหมือนตั้งใจรอให้เรากะจังหวะพลาด แล้วมันก็ฟาดใส่แบบไม่เลี้ยงแบบไม่มีสัญญาณเตือน มันเลยทำให้ระบบ Perfect Guard ในเกมเนี้ยมันยากมากสำหรับผม กว่าจะทำจนชนะได้ก็คือตายแล้วตายอีก ตายเป็น สิบถึงยี่สิบ รอบกว่าที่จะจำจังหวะของบอสได้เกือบหมด ตอนแรกผมก็สบายใจนะ เพราะเกมที่เน้นการบล็อกรัวๆแบบเซคิโร่เราก็เล่นมาจนเซียน พอมาเจอเกมนี้เข้าไป skill จากเซคิโร่คือไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะอย่างเซคิโร่เนี่ยต่อให้เรา Perfect Guard พลาด เราก็ยังบล็อกธรรมดาติดใช่ไหม แต่กับเกมนี้หาก Perfect Guard พลาดยังไงเราก็เจ็บ เหมือนกับประมาณว่ามันจะเรียงลำดับแบบถ้าเกิดเร็วไปก็ติดการ์ด ถ้าเกิดจังหวะพอดีก็ติด Perfect แต่ถ้าเกิดช้ากว่านั้นก็โดนไปซะเต็มๆ ดังนั้นหากคุณอยากจะเล่นเกมนี้ให้เซียน คุณจะต้องเล่นแบบ Perfectionist เท่านั้น ต้องเล่นแบบไร้ความผิดพลาดหรือต้องผิดพลาดให้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าจะเล่นแบบนี้ให้สมบูรณ์แบบได้ เราก็ต้องเล่นแบบผสมผสมกัน จังหวะไหนควรหลบก็ต้องหลบ ซึ่งแน่นอนว่าหากอยากหลบได้ดีก็ต้องทำตัวให้เบาเข้าไว้ ส่วนจังหวะไหนที่อ่านจังหวะไม่ได้ก็ต้องยอมการ์ดรับเพื่อรอจังหวะสวน แต่ถ้าเกิดทำ Perfect Guard ได้มันก็จะเป็นอะไรที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นตัวเลือกในเกมนี้มันเลยมีไม่ค่อยเยอะ ก็มีการ์ดแล้วก็ Perfect Guard จนกว่าศัตรูจะเปิดจังหวะให้สวน พอได้จังหวะก็สวนจนกว่าศัตรูมันจะสิ้นแห่กันไป นั่นแหละครับ ความเป็น Souls Like ของเกมนี้ ที่เล่นแล้วคุณอาจจะรู้สึกได้แบบชัดเจนเลยว่ามันยากกว่าเกมอื่น ผมถึงได้บอกไงว่าทำไมผู้พัฒนาเขาถึงได้กล้าพูดนะว่าเกมเนี้ยมันง่าย แต่ว่าทีนี้มาดูสิ่งที่เกมเขาทำให้มันง่ายขึ้นจริงๆบ้าง อย่างแรกเลยค่าเงินเอลโกหรือที่ชาวโซเรียกติดปากกันว่าโซล หากเราพลาดทำมันตกแล้ว หากเราเก็บมันไม่ได้ อันนี้มันจะหายไปแค่เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการตายแค่หนึ่งครั้ง ไม่ได้หายไปทั้งหมด แถมตอนตายมันจะบอกชัดเจนเลยว่าเอลโก้ที่ตกไปเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่ ทำให้เรารู้ว่ามันจะคุ้มไหมหากเราอยากจะกลับไปเก็บ ส่วนอย่างที่สอง เกมนี้มีตัวช่วยในการสู้อีกเพียบ ที่ไม่ว่าจะเป็นระเบิดหรือไอเทมปาชนิดต่างๆ ที่หากปาไปเลือดบอสแทบจะหายไปเลยเกินครึ่ง คือถ้าเกิดเตรียมตัวดีๆ ใช้ให้ถูกจังหวะเกมมันก็จะง่ายขึ้นจริงๆ สำหรับเรื่องเนี้ยมันง่ายขึ้นจริงๆนะคือผมเล่นเกม Souls มาเยอะ แต่ผมไม่เคยเจอเกมไหนที่มีไอเทมให้ผลเยอะขนาดเท่าเกมนี้อีกแล้ว ผมถึงได้บอกไงว่า action แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไม่จริงเสมอไปสำหรับเกมนี้ ถ้าเกิดเราเตรียมตัวดีๆ ใช้งานของให้ถูกจุด มันก็อาจจะเปลี่ยนจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงไปเหลือ หกส สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และเรื่องที่สามคือเกมเนี่ยมันปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะ อย่างตัวละครของเราเนี่ยนอกจากค่า status ธรรมดาที่มีให้อัพแล้ว หากเราเล่นไปสักพักเราจะสามารถอัปเกรดความสามารถได้แบบอิสระ ซึ่งผมขอเรียกว่า skill ก็แล้วกัน skill พวกนี้ก็อย่างเช่นว่าเพิ่มขีดจำกัดของยาเลือด เพิ่มระยะในการหลบหรือไม่ก็เพิ่มความง่ายในการทำให้ศัตรูเลือดกลายเป็นหลอดขาวแต่ว่าทักษะพวกนี้มันจะคล้ายๆกับ skill ที่เราต้องหาทรัพยากรมาอัพให้สล็อตมันเต็ม หากอัพจนเต็มเมื่อไหร่เราถึงจะได้ความสามารถนั้นมาใช้ เพียงแต่ว่าการกดอัพไปหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มความสามารถเข้ามาได้หนึ่งอย่าง เช่นการ Perfect Guard แล้วอาวุธศัตรูจะพังง่ายขึ้น หรือว่าใช้ยาแล้วประสิทธิภาพมันจะดีขึ้น ซึ่ง skill พวกนี้มันมีหลาย phase ยิ่งหาของมาอัพได้เยอะ skill ใหม่ๆ มันก็จะมาให้เลือกอัพเยอะขึ้นตามลำดับของ phase ถ้าเกิดอัพทุก skill ทุกอย่างได้เต็ม หรือแม้แต่อัพความสามารถเสริมไปเยอะๆ เกมมันก็อาจจะง่ายขึ้น เพราะว่าตัวละครของเราทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิม และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นทางเลือกเลยก็คืออาวุธ ซึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เอาไว้ตัดสินความยากหรือความง่าย มันก็อยู่ที่อาวุธค่อนข้างสูง อาวุธในเกมนี้จะมีสามสายนั่นคือ balance ที่เน้นสมดุล สาย Dex ที่เน้นความคล่องตัว แล้วก็สาย Strength ที่เน้นความรุนแรงแต่ว่าช้า ความพิเศษของเกมนี้คือเราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับอาวุธชนิดใดชนิดหนึ่ง เพราะว่าอาวุธมันสามารถจับถอดแยกชิ้นระหว่างใบมีดและก็ด้ามจับ เช่นว่าหากเราชอบใบมีดของอาวุธชิ้นนี้ แต่ว่าชอบด้ามจับของอาวุธชิ้นนี้ เราก็สามารถเอาใบมีดกับด้ามจับนั้นมารวมกันได้ จนมันได้กลายเป็นอาวุธแบบใหม่ที่มีการโจมตีในรูปแบบใหม่ ยกตัวอย่างเช่น ชอบใบมีดดาบ Great Sword แต่ว่าดันชอบด้ามจับของหอก ก็เอามารวมกันให้กลายเป็นหอกที่โจมตีได้แรงและไกลขึ้น แต่แลกมาด้วยความคล่องตัวที่มันน้อยลง แบบนี้พอจะเห็นภาพใช่ไหมครับและนอกจากนั้นทั้งใบมีดกับด้ามจับมันก็มีความสามารถที่แยกจากกัน โดยที่เกมนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่า Fable Art มันคือทักษะท่าพิเศษของใบมีดหรือว่าด้ามจับที่แตกต่างกันในแต่ละอาวุธ เพียงแต่ว่าหากเราอยากใช้ Fable Art เราจะต้องไปตีมอนเพื่อชาร์จค่านี้ให้มันได้ตามที่อาวุธต้องการมาซะก่อน ซึ่งมันก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งเลยที่การเลือกประกอบอาวุธสักชิ้นให้เป็นของเราโดยเฉพาะ เวลาที่เราได้อาวุธชิ้นใหม่มาเนี่ยมันเลยสนุก สนุกเวลาได้ลองเอาอาวุธโน้นอาวุธนี้มารวมกัน แถมการอัปเกรดมันก็แยกจากกันเลยแบบชัดเจน ในด้านใบมีดก็ตีบวกเพิ่มเอาความแรง ส่วนด้ามจับก็ใส่ส่วนเสริมที่มันจะทำให้เหมาะกับแต่ละสายมากขึ้น ไม่มีการมาผูกมัดจากการผสม จนมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าการสร้างอาวุธอ่ะมันอิสระนะผมมองว่าระบบแบบนี้มันสร้างสรรค์ ถ้าเกิดจะบอกว่านี่คือเอกลักษณ์ของเกมนี้ก็ยังได้ และก็แน่นอนว่าเกมนี้เขาก็มีระบบอาวุธพิเศษมาให้ใช้ อาวุธประเภทนี้การที่จะได้มาเราต้องไปคว่ำบอสมาซะก่อน จากนั้นก็เอาเอลโก้ของบอสตัวนั้นไปแลกคล้ายกับ Dark Souls สาม ซึ่งของให้แลกหลักๆจะมีสองอย่าง อย่างแรกคือเครื่องรางที่คุณสมบัติโคตรดี แล้วอีกอย่างคืออาวุธสุดเท่ที่ทรงพลังที่สามารถใช้งานได้สองโหมดคล้ายกับ Bloodborn ติดตรงที่ว่าอาวุธบอสมันแยกส่วนไม่ได้เนี่ยแหละ ไม่งั้นมันจะโคตรเท่เลย แล้วนอกจากนั้นแล้วเราเองก็ยังมีแขนกลที่เป็นอาวุธอีกทางเลือก ในช่วงแรกเราจะมีแค่แขนกลสำหรับการชาร์จต่อยเท่านั้น แต่พอเล่นไปสักพักเราจะได้แบบยิงสลิง ยิงไฟฟ้า ยิงไฟ ยิงพิษ ยิงลูกระเบิด รวมไปถึงที่ใช้ในแบบป้องกัน ซึ่งแน่นอนว่าแขนกลของเราก็สามารถอัปเกรดขึ้นได้อีก ทำให้ความสามารถมันใช้งานได้ดีขึ้น จนทำให้การเล่นมันสะดวกมากขึ้น ถึงจะไม่ได้หลากหลายเท่ากับอาวุธ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าเออเรื่องพวกนี้มันทำให้เกมง่ายขึ้นจริงๆ แต่ว่าน่าเสียดายทำไมชุดที่เราใส่และก็หมวกเนี่ยมันดันเป็นแค่ skin สวยๆไม่ได้บวกอะไรให้เลย สงสัยผู้พัฒนาเขาคงได้ยินคำว่าแฟชั่นโซบ่อยละมั้งเขาก็เลยให้ชุดภายนอกเป็นแค่ของสวมใส่ หากอยากเทพก็ไปใส่ไอเทมภายในเอาก็แล้วกัน แล้วก็ความจริงมันมีอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกมง่ายขึ้น นั่นคือเรียก เอ็น พี ซี มาช่วยสู้ แต่ว่าในส่วนของ เอ็น พี ซี ที่จะออกมาช่วยสู้อย่าง Spectre นั้น อันนี้ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเรียกมาก็ยังได้ เพราะ เอ็น พี ซี ตัวนี้มันยังกากเลย เลือดก็น้อย ไม่รู้จักฮิว ไม่รู้จักหลบ แถมมันอาจจะทำให้จังหวะในการหลบบอสนั้นเสียโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะในช่วงหลังๆเนี่ยผมว่ามันพึ่งไม่ได้เลย สู้แบบเล่นคนเดียวจำ movement บอสให้ได้ยังไงก็ง่ายกว่าจริงๆจริงๆแล้วคิดแล้วก็น่าเสียดายนะ เขาอุตส่าห์มีระบบอัญเชิญ เอ็น พี ซี มาช่วยสู้แท้ๆ แต่ทำไมไม่มีระบบออนไลน์ชวนเพื่อนมาเล่นได้วะ บางทีเขาอาจจะคิดละมั้งว่าถ้าเกิดทำแล้วเกมอาจจะง่ายเกินไป ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับสำหรับสิ่งที่ทำให้เกมมันง่ายขึ้น ซึ่งผมก็ดีใจนะที่เรื่องอะไรพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่ทำให้เกมนี้มันสะดวกมากขึ้นกว่าเดิม ผู้เล่นเขาจะได้รู้สึกว่าสิ่งที่ยากอ่ะมันมีแค่การต่อสู้เท่านั้น น่าเสียดายที่ทำไมเขาไม่ให้เรา up level จาก checkpoint ไหนก็ได้กันนะ หรือเพราะว่าเขาอยากให้เรากลับไปหาเจ๊โซเฟียบ่อยๆ เออ ก็จริงแหละ ถ้าเกิดไม่ใช่เจ๊แกผมก็คงไม่อยากกลับ และก็อีกเรื่องที่ผมอยากพูดถึงสักหน่อย เพราะว่านับเป็นเอกลักษณ์ของเกมนี้เลย นั่นคือการโกหก คือภายในเกมนี้มันจะมีอะไรหลายครั้งที่เราต้องตอบ choice อะไรบางอย่างที่ถูกถาม ซึ่งคำตอบส่วนใหญ่มันก็มักจะเชิญชวนให้เราโกหกเอาไว้ก่อน เพราะว่าการโกหกมันก็มักจะเป็นผลดีกับ gameplay ซะเป็นส่วนใหญ่ เพียงแต่ว่าบางคำตอบมันจะมีผลกับฉากจบนี่สิ ซึ่งผมไม่บอกนะครับว่ามันคือตรงไหน คุณต้องตัดสินใจเอาเอง เอ๊ะ หรือว่านี่จะเป็นข้อคิดของพีนอคคิโอกันนะ ว่าการโกหกมันอาจจะไม่ได้ดีเสมอไป อืม ลึกล้ำจริงๆกันนั่นแหละครับ gameplay ที่เกมนี้มีให้เล่น สรุปเลยกันละกันว่ามันคือเกมที่ยากถึงยากมากแบบไม่ต้องสงสัย เพียงแต่ว่าในเกมเนี้ยตัวช่วยมันเยอะ ทีนี้ก็อยู่ที่เราแล้วว่าจะสามารถใช้ประโยชน์และเรียนรู้จากมันได้มากน้อยแค่ไหน คือถึงแม้ว่าเกมเนี้ยจะเป็น Souls-like แต่จำไว้เลยนะครับว่ามันไม่สามารถเล่นแบบเกม Souls ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงการฟาร์มจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะ แต่การใช้ทุกอย่างเพื่อให้ทำให้เกมได้เปรียบที่สุดก็เป็นอะไรที่ควรทำแต่ยังไงโดยรวมเกมก็สนุกใช้ได้ครับ สุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นเกมหนึ่งที่ทำให้คนชอบเกมยากรู้สึกรักอยู่ดี มาดูกันต่อที่กราฟิกและ Performance สำหรับเรื่องนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เล่นบน พี เอส ห้า ตามที่แจ้งเอาไว้ เพราะว่าแผ่นมันส่งมาช้า ผมเลยทนไม่ไหว ชิงสมัคร Game Pass และเล่นไปก่อนเลย ซึ่งมันก็ทำให้ผมประทับใจอะไรมากในเกมนี้ เพราะอย่างแรกเกมนี้ไม่กินเครื่อง ตอนแรกผมก็กะจะไปเล่นที่เครื่องใหญ่ แต่เอ๊ะแล็ปท็อป gaming ที่สเปคเป็นแค่ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ มันก็ยังเล่นลื่นด้วยการปรับภาพระดับสูง แน่นอนครับว่าบางฉากมันอาจจะมีบ้างที่มันกระตุก แต่ว่าโดยค่าเฉลี่ยแล้วคือน้อยมาก แถมไม่เคยเจอปัญหาเกมเด้งเลยสักครั้ง แล้วคุณดูงานภาพคือเรื่องความ art อะก็ส่วนหนึ่ง แต่ในเรื่องแสงเงาหรือว่าเอฟเฟกต์ผมว่าไม่ธรรมดาเลยนะแล้วคุณดูข้างในสิ่งปลูกสร้างพวกนี้ เขาละเอียดจนถึงขั้นที่ว่าวางโมเดลแบบ prop ข้างในได้ ซึ่งมันเป็นแบบนี้ทุกฉาก คืออะไรแบบนี้ถ้าเกิดไม่ใช่เกม Triple A คุณจะไม่ได้เห็นเลย แต่ว่าเกมนี้เขามี ซึ่งการที่เกมนี้มันสวยได้แบบนี้แต่ไม่กินเครื่อง ถ้าเกิดไม่ชมว่า dev เขาเก่ง ก็ไม่รู้ว่าจะไปอวยใครแล้ว แม้ว่าการเปลี่ยนพื้นที่มันจะมีการโหลดฉากนานไปบ้าง เพราะว่ามันเป็นเทคนิคในการลดภาระของการกินแรม แต่ว่านี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เรื่องความสวยและความเป็นมิตรต่อเครื่องคือแทบไม่มีข้อกังขาเลย แต่ถ้าเกิดจะถามว่ามีข้อเสียไหมอ่ามีแน่นอนครับ โดยเฉพาะกับเรื่อง game design ผมบอกเลยว่าหลายๆฉากมันแย่มาก เรื่องการโดนมอนอัดก๊อปปี้เดินหนีไม่ได้จนตายในที่แคบ มันเป็นอะไรที่ผมเจอบ่อยมากจนต้องยอมรับ เพราะฉากแคบๆมันโคตรเยอะ อันนี้คือยังไม่นับมอนตัวใหญ่ที่จะมาบดบังวิสัยทัศน์จนเรามองไม่เห็นตัวละครอีก คือแบบการตายเพราะอะไรแบบเนี้ยมันน่าหงุดหงิดนะ ตายเพราะว่าเล่นกากอะรับได้ แต่ตายเพราะติดกับอะไรแบบเนี้ยมันน่าโมโหอะแล้วคืออันนี้ยังหยาบเลย ใครเขาจะรู้ว่าพล็อตอันสวยงามแบบนี้มันจะกลายเป็นบั๊ก จากบอสที่ควรจะยากกลายเป็นว่าโดนบั๊กเล่นงานตายซะงั้น ก็โอเคแหละ มันทำให้ผู้เล่นผ่านได้ แต่คือจะให้ผ่านเพราะบั๊กจริงๆเหรอ มันแปลกๆนะ ซึ่งอะไรแบบเนี้ยคุณจะเจอเยอะมากหากคุณหาเจอ และเรื่องสุดท้ายที่ผมมองข้ามไม่ได้จริงๆ นั่นคือระบบ Inventory Shortcut ในการเรียกใช้ไอเทม คือผมเข้าใจว่าเขาพยายามแก้ไขระบบเลื่อนไอเทมซ้ายขวาที่มันดูน่ารำคาญไปหมด แต่ว่าเขาดันแก้ด้วยการใช้วิธีแบ่งให้กระเป๋ามันมีระบบกระเป๋าบนกระเป๋ากลางแล้วก็กระเป๋าล่าง จะกดใช้ของแต่ละทีก็ต้องเลือกกระเป๋าทีหนึ่งแล้วก็ค่อยมากดสลับทีหนึ่ง วิธีแบบเนี้ยมันก็โอเคมันพกของได้เยอะ แต่ในจังหวะคับขันผมว่ามันชวนสับสนใช่ย่อยเลยนะ จะกดใช้ยาแต่ปุ่มยังคาอยู่ที่กระเป๋าที่ไม่มีไอเทม ตัวละครก็จะทำหน้าเหวอไปเพราะว่าไม่มีไอเทมให้ใช้แถม cancel animation ไม่ได้ ทำให้จังหวะไหนที่กำลังนัวอยู่ก็โดนไป ผมว่าวิธีการแก้ Inventory Item แบบเนี้ย การกดค้างแบบเป็นวงล้อน่าจะเข้าท่าที่สุด ก็รู้แหละว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับเกม Souls-like แต่เล่นแยกกระเป๋าให้ต้องกดปุ่มเพิ่มแบบเนี้ย ผมว่ามันจะชวนงงยิ่งกว่าเดิม สรุปแล้ว Lies of P ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นไหม บอกตรงนี้เลยครับว่าสนุก หากเล่นไหวก็เป็นเกมที่สนุกสุดๆไปเลย จนอาจจะเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของ Souls-like ในขณะนี้ไปแล้ว เพียงแต่ว่าหากจะเอาไปเทียบกับเกม Souls ของแท้อย่างพวก Dark Souls ผมว่ามันยังไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น คือมันเจ๋งอ่ะมันใช่ แต่พวกไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ผมว่ายังไงก็ไม่สู้ครับ ที่ชัดเจนเลยก็คือพวกทางแยกทางซับซ้อนมันยังสู้ไม่ได้ เพราะว่าเกมมันเกือบจะเป็นเส้นตรง แถม side quest ก็ไม่ค่อยมี ไอ้ที่เหมือนว่าจะมีก็ไม่ใช่เรื่องที่มันน่าสนใจ เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากเล่นก็เล่นครับ มันสนุกในระดับที่ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่แฟนเกมแนวนี้ คุณก็ไม่ต้องไปหามาเล่นให้เหนื่อยก็ได้ครับ คุณไม่มีความสุขหรอก และผมก็จะให้คะแนนเกมนี้ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนน เป็นเกมที่สนุกดี แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเกมเทพจนประทับใจอะไรเป็นพิเศษ ใครที่อยากลองก็ไปเล่นกัน มีใน Game Pass สำหรับ พี ซี และก็ Xbox ส่วน PlayStation ก็มี ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้หาแผ่นมือสอง ไม่ก็ซื้อโดยใช้โค้ดส่วนลด ราคาจะได้ไม่สูง สะดวกแพลตฟอร์มไหนก็ไปเล่นกัน ก็ถือว่าไม่ใช่เกมที่น่าผิดหวัง โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ถือว่าโอเคเลยนะ สำหรับการยอมหัวร้อนในครั้งนี้ ว่าแต่ผมคิดไปเองหรือเปล่า ว่าทำไมช่วงเนี้ยเกม Souls-like มันมีเยอะเหลือเกิน อาจจะเป็นเพราะว่าเกมแนวนี้กำลังบูมแล้วมั้ง ค่ายเกมเขาเลยขยันทำออกมาถี่จังเลย ซึ่งพอมันเยอะเข้าเยอะเข้า ผมว่ามันก็แอบน่าเบื่อ เบื่อจนรู้สึกว่าอยากจะลองหาเกมง่ายๆชิวๆมาเล่นบ้างแล้วเหมือนกัน แต่ช่างมันก็ถือว่าเป็นรสชาติของความตื่นเต้นไปเพราะถ้าเกิดเกมมันไม่ยากไม่ท้าทาย ความหมายและความฟินในความพยายามให้การเล่นให้ผ่าน มันก็ไม่น่าจะมีขนาดนี้จริงไหม สำหรับเรื่องนี้ในอนาคตก็มารอดูกันละกัน ว่าเขาจะทำเกม Souls-like ออกมาเยอะอีกแค่ไหน และผมจะเอาเกมไหนมาพูดถึงกันต่อ แต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ